สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิง Methinee สถาลัยมสองทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
กระผมเด็กชายอัชรพินทองสืบสายมสองทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบแปด ครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีทำให้ค่า analog write อยู่ในระหว่าง ศูนย์ ถึง สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบห้า จากค่า analog read สิบ บิตค่ะ
นี่คือตัวอย่างการใช้ที่หนึ่งนะครับ คือการใช้ map map ก็คือการที่เราอ่านค่าจากตัวเลขได้ อ่านค่าจาก analog read ได้ ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม แล้วมันจะแปลงให้เป็น ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า หรือก็คือ แปด บิตครับ
อันนี้คือตัวอย่างที่สองนะคะ เราก็จะใช้วิธีการหาร สี่ ค่ะ โดยเราก็จะนำค่า หนึ่งพันยี่สิบสาม เนี่ย หาร สี่ มันก็จะได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า ค่ะ โดยวิธีวิธีนี้นะคะ เราก็จะใช้ int ซึ่งมันก็จะไม่นับเศษค่ะ มันก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบห้า ค่ะ วิธีการนี้นะคะ ก็จะเร็วกว่าวิธีการใช้แบบเล็กน้อยค่ะ ส่วนตัวอย่างข้อมูลแหล่งข้อมูลที่เรานำมานะคะ ก็คือได้รับมาจากการที่คุณครูมนภัทรสอนในคาบเรียนค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะ
ขอจบการนำเสนอเพียงนี้ขอบคุณครับ